เป็นปลานิลสองตัวนะพี่น้องแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ นอกนั้นเป็นปลาตะเพียนนะใส่ยังไงเนาะสามสี่ตัวห้าตัว
นี่นะครับ
มาอีกแล้ว ใส่สวยๆ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาสีกันมาหาอยู่หากินที่ก็ครับพี่น้องเนาะ ลงบิดไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ครับพี่น้อง น้องสิงห์กำลังดึงครับน่าจะใส่สวยแล้วครับ มีที่ตักปะ ไม่มี รอลุ้น <laughs> น้องสิงห์ไม่ได้เอาที่ตักมาเอาใช้ความสามารถส่วนตัวนั่นมาแล้วครับ
ความสามารถส่วนตัว นั่นมาแล้วครับ
บังเทพเลย บังเทพเลย สวยๆครับ
ปลานี่ตายแน่เลย
<laughs> น้องสิงห์จัดปลานิล มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ งามๆ ครับพี่น้องคำศรีครับน้องสิงห์ครับ กำลังตกปลากันนะพี่น้อง มาหาอยู่หากินครับผู้บ่าวโรงงานครับ
นี่นะครับ
มาอีกแล้ว ใส่สวย น้องสิงห์จัดมาครับ คำศรีเอามาอีกแล้วคันหนึ่งนะอีกแล้วคันหนึ่งคันโน้นคันโน้น คันโน้นกำลังดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลยดึงแล้วดึงแล้วเอาน้องสิงห์ดึงแล้วเอา น่าจะตัวใหญ่ครับ ลุ้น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 
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หลุดเหรอ
ไปเลย
น้องสิงห์ สิงห์รีบละ ไม่เป็นไรแก้มือใหม่แก้มือใหม่ น้องสิงห์ดึงมาแล้ว ไม่น่าจะนินอ่ะ
ใช่นินมันลอยตัวแล้ว
ใช่ไหม เฮ้ย
ไม่อยู่
น้องสิงห์เล่นเสียววะ
ถึงนี้แล้วไม่อยู่
โอ้โห เอิ้งพี่น้องเมืองป่าเลยเหรอ ตัวแรกของคำสีครับพี่น้อง เพี้ยนหน่อยครับ เมืองใส่พี่น้องเมืองใส่นะครับ โอ้ว่ากระช่างจะเอาอยู่เนาะ เก็บไปก่อนพี่น้องเก็บไปก่อนครับ ที่การเฮาก็อยู่ ระหว่างคลองเก็กไปไส้น้อยนะครับ คลองเก็กบางบัวทองไปไส้น้อยทางนี้ก็สิไปทะลุเนาะครับ สะพานเนาะ สะพานไปสุพรรณบุรีนะครับ บางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็สิไปไส้น้อยนะครับ พี่น้องไปไส้น้อยนะครับ ไปทางไส้น้อยได้นะครับแล่นตามคลองไปนะครับ เมื่อนี้เขาก็ลงเบ็ดหลายพี่น้องหลายคันนะ ลงเบ็ดไปแล้วปลากินทั้งห้างนะครับน้ำไหลแห้งครับ น้ำไหลแห้งเลยทีเดียวเนาะ ช่วงเช้ากินอยู่ครับพี่น้อง ช่วงเช้ากินอยู่เนาะ เพื่อนๆเพื่อนก็มาจากคลองเก็กลาดหลุมแก้วเนาะพี่น้อง มาลงกัน แถวนั้นครับ ว่าคลองเก็กบ่กินมื้อนี้นะวะ ก็กินเป็นจุดนะครับคลองเก็กนะ คลองเก็กตั้งลาดหลุมแก้วคลองขุดใหม่นะครับกินเป็นจุดนะครับถามนานาเพิ่นเนาะ เหมือนคำสีก็ลงมาลงจุดนี้ครับเนาะ ระหว่าง คลองเก็กลาดหลุมแก้วกับคลองเก็กไส้น้อยเนาะบางบัวทองนะครับ มาลงจุดนี้ คำสีได้ปลาไป2ตัวนะครับพี่น้องปลา น้อย ปลาตะเพียนเนาะ ก็น้องนั้นก็น้องสิงห์นะครับน้องสิงห์ได้อยู่เมื่อเช้านี้นะ ครับปลาน้องสิงห์ได้เมื่อเช้านี้นะครับพี่น้อง ช่วง8 โมงเช้าเนาะ คำสีมาประมาณ3 โมง ถึง10 โมงเลยครับ น้องสิงห์ก็ได้ใส่งามนะครับบิ๊กๆ 2-3 ตัวนะครับ น้องก็เป็นปลาตะเพียนนะปลาน้อย งามพี่น้องเนาะ นี่ของน้อง
กินอาหารเราจนเต็มท้องเลย
น้องสิงห์ก็ได้ปลาขยงมานะดึงแบบไม่รู้ตัว นะ ดึงแบบไม่รู้ตัว ก็จะกินเป็นจุดเป็นจุดเนาะปลาวันนี้เนาะ ไม่กินทั่วไปนะครับจุดไหนกินก็กินแต่จุดนั้นนะครับอย่างจุดเนี้ยจุดน้องสิงห์ตบเนี่ยครับ ก็กินแต่จุดที่คำสีตบเนี่ยไม่กินนะครับ ไม่กินแล้วก็พี่เขาตบอยู่ฝั่งโน้นนะ ก็กินอยู่นะครับ ก็ห่างๆ ก็ตามไปเรื่อยๆเนาะ แต่ปลาก็ขึ้นดีนะขึ้นตัวใหญ่ดี เหยื่อที่น้องสิงใส่นะ โยเหยื่อดีเหมือนเดิม
เอ้าระวัง ปลายังไง
ระวังปลาขยงนะเว้ย อยู่ไหม เดินหน้าไปหน่อยหนึ่ง เอาหมาขยง
ไปแล้ว โอ้สวยมากเลย
ขยงครับพี่น้อง ป่าช่วงนี้ก็กินห่างๆพี่น้อง น้ำแห้งครับ กินเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับช่วงคึมแล้วก็เงียบ นานานักตกปลาจากคลองเก๊กนะครับคลองขุดไม้ก็ กลับมาเนาะกลับมาทาง คลองเก๊กไซหน่อยเนาะฝั่งหัวทองครับพี่น้อง กลับมาหลายๆท่านนะ น้องสิงห์เอาอีกแล้วครับ ไม้เดียวกันครับจุดเดียวกันแล้วตีคนไปละคนละข้างนะพี่น้อง แต่ของน้องสิงห์นี่กินดีครับของคำศรีเนี่ยเฉยเฉยเลยครับ นะครับ ก็แปลกอีกแล้วเป็นปลาขยงนะ ช่วงนี้ปลาขยงครับพี่น้องเนาะ ปลาขยงใส่สวยๆนะ
คิดว่าปลาตัวใหญ่
ปลาขยงมันดึงแรงนะ หนาน้ำคำสีว่ากินนะฮะหนาน้ำน้องสิงห์กินดีครับ เยี่ยงๆไปทางพูนเนาะแต่ของคำสีตีเยี่ยงๆมาทางนี้ครับพี่น้อง เยี่ยงๆทวนน้ำเนาะ ของน้องสิงห์น่ะตีไปตามน้ำเนาะ ตีไปตามน้ำ ตีไปทางเดียวกันยันสายพันนะพันมาแล้วชุดหนึ่งนะ <laughs> แกพี่น้องแกเป็นชั่วโมงเลยครับ กว่าสิได้เนาะก็เลยตีแยกทางกัน ปลาน้องสิงห์ครับมันนี้ บักใส่ยังไงเนาะสาม สี่ตัวห้าตัว กินมื้อเช้ารอบเช้าครับพี่น้อง
กินยางสี่ตัวด้วย อันนี้ลูกปลาสบายไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า
ไหนวะนี่ไง
ปลาสังขวาสสังขวาส
ลูกปลาสบาย ไปก่อนแหละ
ไป จะหน่อยพี่น้อง ปลาตะเพียนครับพี่น้อง ปลาเริ่มกินอีกรอบนึงเนาะ ซีนี้ไปอันนึงครับพี่น้อง ซ่อนไปด้วยอันนึงเนาะ แล้วก็ปล่อยอันนึงครับ ปลาตะเพียนพี่น้อง โดนบ่อกินครับ เอ๊ะกลับแล้วเหรอ เงียบจัดเนาะ ครับพี่น้องคำสีนั่งมา2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเนาะ นั่งมา2 ชั่วโมงแล้วยังบ่พอเลยครับปลาไอโบยังบ่พอนะครับพอแต่ปลาตะเพียนนะ เอายังอยู่หมายของเช็คพี่น้อง ลุ้นกันครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเนาะครับสีอยู่คำน้อยๆครับ หาป่ามันกินตอนค่ำเนาะ ครับนั่นน่ะกินสองหลังพร้อมกันเลยครับพี่น้าครับพี่น้องสองหลังพร้อมกันเลยครับ ครับหลังที่สองครับพี่น้องนะ ตามมาติดเลย ป่านี้ใส่สวยๆครับ ติดสามหลังพร้อมกันเลยครับพี่น้องไล่ๆกันนะ หลังที่สามป่าตะเพียนหน่อยครับ ที่เขาตอนค่ำนะครับพี่น้อง มาอีกแต้มนึงครับพี่น้องตะเพียนเนาะตะเพียนหน่อย คำสีก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับเป็นเหยื่อชุดสุดท้ายนะพี่น้อง เหมือนเนี่ยเขาก็เมื่อบ้านแล้วครับคำสีก็จะเก็บขยะนะพี่น้องขยะหลายเนาะ ขยะ ไม้ขยะเก่าครับพี่น้องฝาก หน้าๆทุกท่านนะครับ นักตกปลาเขามาตกปลากันเนาะนำขยะมาครับพี่น้อง เอาขยะกลับไปน้ำครับเนาะหรือว่าเอาไปถิ่มในถังขยะนะครับ สิมีขยะตาม หมู่บ้านนะครับตามคลอง ตามหมายที่เขาตกปลานะครับพี่น้อง เก็บลงเก็บขยะเนาะเก็บขยะ ถ้าเขาไม่เก็บแล้วพี่น้องมันจะสะสมเนาะ มันจะสะสมขยะเก่าขยะใหม่ขยะเขานำมาน้ำแน่เนาะ เพื่อนๆน้าๆทุกท่านนะครับฝากเนาะ ฝากเก็บขยะนะครับหลังจากที่เขา ตกปลาแล้วนะครับ เสียไม้ของเขา สะอาดเนาะ มือหลังเข้ามากับ ขยะสิบ่หลายเนาะครับพี่น้องเนาะ หรือว่าของตกปลาเขาจะบ่สกปรกเนาะตอนนี้ จะมีป่าตบตลอดนะครับน้ำสะอาดนะของสะอาดนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์เก็บขยะเนาะพี่น้องเนาะ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ฝากเนาะครับ เห็นนานาทุกท่านเนาะเห็ดเนาะเก็บขยะ นานาชื่นชมครับเนาะขอบคุณ ท่านนะครับ ที่ช่วยกันเนาะ เก็บขยะ นะคำซีก็จะเก็บไปทิ่มขยะนะครับ ครับก็จะมีถังขยะเนาะแบบนี้เนาะตามคลองตามหมู่บ้านนะครับพี่น้อง เขาก็เอาขยะมาทิ่มเนาะ ครับคำซีก็ได้เวลาแล้วครับ 16 นาฬิกานะครับ14 17 นาทีนะครับพี่น้องเนาะ 4 โมงกว่าๆนะพี่น้อง คำสีได้กลับบ้านแล้วครับคำสีได้กลับบ้านแล้วครับมันพี่น้องมัน มาตกปลาก็ บ่ได้ปลาหลายนะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งปลารวมเขาครับ นี่ปลาคำสีตบได้มื้อนี้ครับพี่น้อง ได้บ่หลายเนาะ เดี๋ยววันนี้2ตัวครับ เห็ดปลานิล2ตัวนะพี่น้องแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ นอกนั้นเป็นปลาตะเพียนนะปลากระแยงนะครับ ปลาสังขวาสนะครับพี่น้อง พอได้เฮ็ด กับข้าวพี่น้องเนาะพอได้กับข้าว มื้อนี้ก็จะได้ กับข้าวแลงแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้คำศรีก็ จะได้กลับบ้านแล้วครับ พี่น้องนะคือปลาที่เขาตบได้มื้อนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็ได้บ่หลายนะครับพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับพี่น้องเนาะผมคำศรีคนบ้านนอกนะครับ บ้านนอกในกรุงนะครับฝากติดตามให้กำลังใจกันครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มื้อนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมให้กำลังใจกัน มื้อนี้สวัสดีครับ